สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้มาพบกับครูแบงค์เช่นเคยนะครับกับรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ สำหรับม.1 นะครับเราก็จะมาขึ้นต้นด้วยหน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับบทบาทและหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและประเทศชาติ โดยจิตสาธารณะนะครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ นี้นะครับเราก็จะเรียนอยู่ด้วยกัน อยู่4หัวข้อนะครับก็คือ <coughs> ความหมายของจิตสาธารณะนะครับ แนวทางการปฏิบัติตนโดยเน้นจิตสาธารณะนะครับ แล้วก็ วิเคราะห์คุณค่าของจิตสาธารณะนะครับแล้วก็ความสำคัญของเยาวชนที่มีต่อสังคม และประเทศชาตินะครับ บทบาทและหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและก็ประเทศชาติโดยเน้นจิตสาธารณะนะครับก็หมายถึง จิตสาธารณะนี่หมายถึงการตระหนักรู้ตนที่ หมายความว่า เรามีจิตใจที่จะทำสิ่งใดเพื่อให้ เกิดแก่ประโยชน์ส่วนรวมนะครับ และการแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อ สังคมส่วนรวมนะครับพร้อมที่จะ เสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมให้ จะช่วยแก้ปัญหาให้ผู้อื่นหรือสังคมด้วยความเต็มใจโดย ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนนะครับนี่ก็คือความหมายของจิตสาธารณะนะครับ เวลามีงานมีอะไรเราก็เต็มใจที่จะไปช่วยนะครับ อย่างเช่น ครูยกของ ถือมาอย่างนี้ เมื่อนักเรียนเห็นนักเรียนก็ ถ้าคนไหนมีจิตสาธารณะ นะครับนักเรียนคนนั้นก็จะเข้าไปช่วยเหลือคุณครูช่วยเหลือ ในการ ยกของถือของ อันนี้เป็นต้นนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น ครูแค่อย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นจิตสาธารณะกับเพื่อนๆนะครับจิตสาธารณะกับ บุคคลอื่น โดยที่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ไม่รู้จักเขาแต่เรามี จิตสาธารณะ ที่จะทำเพื่อประโยชน์ เพื่อผู้อื่นนะครับ นี่ก็คือ จิตสาธารณะนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูแนวทางการปฏิบัติตนโดยเน้นจิตสาธารณะนะ การปฏิบัติแนวทางการปฏิบัติตนโดยเน้นจิตสาธารณะนะครับ หนึ่งมาดูนะครับก็คือ เดี๋ยวนะ <coughs> การเคารพกติกาสังคมนะครับและปฏิบัติตาม กฎหมายนะครับ1นะครับ2นะครับการมีส่วนร่วมและก็มีส่วนที่รับผิดชอบในกิจกรรมทางสังคมนะครับ กิจกรรมทางสังคม ต่อไปนะครับก็คือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ การรักษา สาธารณประโยชน์นะครับ การเคารพกติกาสังคมหมายความว่ายังไงนะครับก็คือการปฏิบัติตามกฎหมายไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น แล้วก็การมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบในกิจกรรมทางสังคม ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ ถ้าเป็นหมู่บ้านนะครับถ้าเป็นหมู่บ้านก็จะมีการจัดกิจกรรมทางสังคมก็คือการเข้าร่วม ประชุมหมู่บ้านทำประชาวิจารณ์ในหมู่บ้านหมู่บ้านมีกิจกรรมมีงานบุญ อะไรประมาณนี้นะสำหรับสังคมเล็กๆนะครับ นี่ก็คือการมีส่วนร่วมแล้วก็ การทำกิจกรรมในสังคม นะครับ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับเราก็ น่าจะรู้นะครับก็คือการ รักษา ธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม โดยที่เราไม่ไปทำลายนะครับนี่ก็คือการรักษาธรรมชาติไว้แล้วนะครับ ต่อไปก็คือการรักษา สาธารณประโยชน์นะครับก็คือ สาธารณประโยชน์ก็คือ อย่างเช่นนะครับ สวนสาธารณะ อะไรที่เป็นสาธารณะนะครับเรา ก็เป็นยังไงครับสอดส่องดูแลไม่ทำลายนะครับ อันนี้ก็คือการรักษานะครับช่วยกันสอดส่องดูแล โรงเรียนก็คือ สถานที่สาธารณประโยชน์ เพื่อให้นักเรียนทุกคนหลายๆรุ่น ได้เรียนรู้ได้ใช้นะครับ <coughs> อะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับ คุณค่าของจิตสาธารณะต่อสังคมและประเทศชาตินะครับ เมื่อเรามีจิตสาธารณะเมื่อเรา มีจิตใจที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับมีจิตใจที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่นมันจะเกิด คุณค่า อะไรบ้างนะครับต่อสังคมต่อประเทศชาติของเรามาดูนะครับ หนึ่งก็คือปัญหาทางสังคมน้อยลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งหรือการกระทบกระทั่งอะไรต่างๆนะครับสองนะครับการยกระดับคุณภาพของสังคมให้ดีขึ้น เมื่อ ทุกคนนะครับมีจิตสาธารณะนะครับก็จะมีทำให้สังคมนั้น อยู่ร่วมกันได้อย่างดีขึ้นนะครับทำให้3นะครับทำให้ผู้คนในสังคมนะรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับสมานฉันท์ไม่แตกแยกนะครับ4นะครับเกิดการสร้างสถาบันทางครอบครัวที่อบอุ่นนะครับเป็นพื้นฐานทำให้สังคมนั้นเข้มแข็งนะครับ 5ก็คือ จิตใจของคนในสังคมนะครับมีความบริสุทธิ์แล้วก็เบิกบานนะครับมีความเอื้ออาทรต่อกันนะ6นะครับ ก็สังคมก็จะมีสภาพแวดล้อม ที่ดีนะครับ7นะครับก็จะทำให้ประเทศชาติของเราขับเคลื่อนไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เข้มแข็งนะครับ ก้าวทันโลกต่อไปนะครับหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและก็ประเทศชาตินะครับ หน้าที่ ของเยาวชนนะครับก็คือการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองนะครับก็คือการดูแลตนเองให้มี สุขภาพร่างกายที่ดีนะครับมีร่างกายมีจิตแจ่มใสนะครับตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับให้เป็นคนที่มี ความรู้ความรอบรู้นะครับเพื่อเป็น เขาเรียกว่ากำลังหลักของประเทศชาติต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือการปฏิบัติตน ปฏิบัติหน้าที่ต่อสังคมและประเทศชาตินะครับ ก็คือ เห็นความสำคัญของกิจกรรมนะส่วนรวม มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบในการรักษา ผลประโยชน์ ร่วมช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนา สังคมตามกำลังของ ความสามารถของตนเองนะครับ <coughs> นี่ก็คือหน้าที่ของพวกเรานะครับที่มีต่อประเทศชาติแล้วก็สังคมนะ
หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม ตอนที่ 1 บทบาทหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและประเทศชาติ ในการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุขนั้น สมาชิกในสังคมจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม โดยเริ่มตั้งแต่การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติ โดยเฉพาะเยาวชน ผู้ซึ่งเป็นกำลังอันสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติในภายภาคหน้า สิ่งที่สังคมไทยคาดหวังจากเยาวชนก็คือ ต้องเป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ มีสติปัญญา มีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัย และความรับผิดชอบ ไม่มีความประพฤติเสื่อมเสีย หรือสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับสังคม สังคม มีแนวทางดังนี้ 1. เคารพกติกาของสังคม 2. ปฏิบัติตนตามกฎหมาย 3. ใฝ่เรียนรู้ 4. มีความซื่อสัตย์สุจริต 5. มีระเบียบวินัย 6. มีคุณธรรมจริยธรรม 7. มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม 8. มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ 9. รักษาสาธารณสมบัติ 10. อนุรักษ์และสืบสานประเพณี วัฒนธรรม และภูมิปัญญาที่ดีงามของไทย
สำหรับ กิจกรรมนะครับกิจกรรมท้ายคลิปนะครับ ชิ้นงานที่7นะครับเรื่องของ ความสามารถของฉันนะครับ ความสามารถของฉันนะครับ ให้นักเรียนนะครับเขียน คัดลอกนะครับ คัดลอก กิจกรรมลงในกระดาษ A4 หรือว่าใส่กระดาษรายงานที่มันเป็นเส้นนะครับ ตาม บนหน้าจอที่ครูขึ้นให้ตรงนี้นะครับก็คือให้นักเรียนยกตัวอย่างความสามารถของตนเองในการ ทำประโยชน์ต่อสังคมและก็ประเทศชาตินะครับสรุปผลที่เกิดขึ้นนะครับบันทึกผล ในแผนผังความคิดนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ความสามารถของฉันคืออะไรของนักเรียนความสามารถของนักเรียนก็เขียนไปนะครับ ฉันจะทำ มาดูกรอบสีส้มนะครับฉันจะนำความสามารถที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติโดยการปฏิบัติดังนี้1 2 3 4 5ก็ว่าไปนะครับ เขียนลงไป ผลที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อฉันนำไปปฏิบัติมันเกิดผลต่อสังคมยังไงสังคมจะ ดีขึ้นยังไงนะครับ สังคมใน อาจจะเป็นสังคมในหมู่บ้านของเรานะเล็กๆนะครับ นี่ก็คือกิจกรรมก่อนสอบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ